นี่ตะขาบนะคะ ไม่รู้ว่า ตายหรือยัง นอนหงายท้องอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลย ยังไม่ตายจริงๆด้วย ค่ะยังไม่ตายค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย ดีนะคะ ไม่มีเด็ก ข้ามไปข้ามมานะคะนี่ เห็นไหมคะ ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ พี่ฝัน มาดูตะขาบ พี่ฝัน ตะขาบเบ้อเร่อเลย ฝัน ดูนะคะ ถ้าสมมติเด็กโดนกัด หรือผู้ใหญ่โดนกัดนะคะมีหวัง มีหวังตายแน่ๆค่ะ พิษแล่นเข้าสู่หัวใจ รับล่ะ มาดูดิ